สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MrMooReview นะครับคลิปนี้นะผมจะมารีวิวนะครับที่ฉีดน้ำแรงดันนะผมนะวันที่ 2 เดือน 2 Lazada จัดโปรอีกแล้วนะผมนะรีบไปกดสั่งซื้อรีบไปกดโค้ดและสั่งซื้อมาเลยราคาไม่ถึง 500 นะครับผมนะและมันจะมีประสิทธิภาพการทำงานยังไงเดี๋ยวผมจะทำให้ทุกคนดู นะครับเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูเลยนะครับ อันดับแรกแกะกล่องนะครับผม แกะ กล่องออกเลย นี่นะครับ ใครที่ ต้องการล้างรถเองอะไรเงี้ยครับเหมาะนะครับผมนะ แกะออกปึ๊บ อ๋อนี่ไง ปึ๊บนะครับข้างในนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นตัวกรองอันนี้เป็นหัวฉีดนะครับอันนี้จะเป็นตัวต่ออะไรต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายนะครับสายแถมมาให้นะครับ แล้วก็มี แบตเตอรี่2ก้อนนะครับผมนะ แบตเตอรี่2ก้อนเนาะมันจะมีแบบแบตเตอรี่2ก้อนและแบบแบตเตอรี่1ก้อนนะฮะให้ทุกคนเลือกเวลาซื้อนะครับมันจะมี2 choice ให้เลือกนะครับ แล้วก็มี สายชาร์จแบตเตอรี่มาให้1อันนะครับ แล้วก็มีน่าจะเป็นตัว ฉีดน้ำยาล้างรถนะครับนะครับ ตัวมันก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะครับ ก็มีน้ำหนักเบานะครับผมนะก็ลอง เอาแบตเตอรี่ใส่ก่อนนะครับ อุ้ย น้ำพุ่งออกเลยน้ำอะไรเมื่อกี้ อ๋อเขาน่าจะลองมานะครับ โอเค เดี๋ยวลองเอาหัวสวมใส่ก่อนนะครับ อันนี้น่าจะเป็นหัวพ่นนะครับหัวพ่นหรือหัวฉีดนะครับ นี่แบบนี้ แบบนี้นะครับ ตรงหัวต่อ สักครู่นะ ตรงหัวต่อเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นหัวแบบ กระจายกระจาย อันนี้ก็น่าจะเป็นหัวแบบพุ่งออกแหลมๆนะครับ อันนี้40องศานะครับอ่ะ วิธีใส่หัวน่าจะใส่แบบนี้นะครับ กดตรงนี้ แล้วก็ดันหัวเข้าแล้วก็ปล่อยอย่างนี้นะครับผมนะหัวฉีดก็จะเข้าแล้วนะครับ แบตเตอรี่มีอยู่นิดนึงเราต้องไปชาร์จอีกนะครับ ประมาณนี้นะครับผมนะเดี๋ยวผมจะออกไปฉีดพ่นใส่กับรถให้ดูนะครับผมนะว่าจะมีความแรง แล้วก็ใช้งานได้ดีแค่ไหนนะผมนะเดี๋ยว ผมพาไปลองดูนะครับวิธีต่อเนี่ย เดี๋ยวผมก็ต้อง ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าต่อแบบไหนนะครับ อันนี้น่าจะต่อเข้าตูดเลยนะครับแบบนี้ อันนี้น่าจะต่อเข้าแบบนี้นะครับ เวลาถอดก็ดึงออกงี้นะครับ ส่วนสายยางเนี่ยอันนี้ก็ถอดออกแบบนี้ แล้วก็เอาสวมเข้ากับสายยางฝามันนะครับสวมเข้ากับสายยางแบบนี้แล้วก็อันนี้ดันเข้านี่น่าจะแบบนี้แหละทุกคนไม่ใช่น่าจะสิแบบนี้เลยแหละครับ ให้เราดันเข้าให้สุดนะครับมันก็ค่อนข้างดันยากนิดนึงนี่นะครับ พอดันเข้าแล้วก็เอาฝามันหมุนเข้าเหมือนเดิมนะครับ แบบนี้นะครับส่วนทางนี้นะครับส่วนทางนี้นะ ก็น่าจะสวมเข้าเลยมันเป็นตัวกรองนะครับผมนะ ตัวนี้ก็คือน่าจะสวมเข้ากับสายยางแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ ทางนี้นะครับหย่อนลงถังน้ำ ส่วนตัวนี้ต่อเข้ากับเครื่องพ่นนะครับผมนะ ส่วนตัวนี้นะครับอันนี้นะครับเขา ให้ใช้แบบว่าพ่นน้ำยานะผมนะ มันจะต่อเข้ากับหัวของเครื่องพ่นนะครับ นี่ครับแบบนี้นะครับนี่ ต่อเข้ากับเครื่องพ่นแบบนี้นะอันนี้เป็นน้ำยาล้างรถนะครับแล้วก็เวลาพ่นก็พ่นออกงี้เลยไม่มีหัวต่ออีกนะครับไม่มีหัวต่อนะ โอเคเดี๋ยวผมพาไปฉีดน้ำดูนะครับฉีดใส่โคลนที่บังโคลนรถยนต์ของผมนะครับว่ามันจะออกไหมและมันมีความแรงไหมนะครับโอเคไปชมพร้อมกันเลยครับโอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวผมจะฉีด ใส่ซุ้มล้อรถของผมให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมเปิดสายนี้ขึ้นมาก่อน อึ๊บ นี่ครับ อันนี้ผมเตรียมถังน้ำมาแล้วผมจะฉีดไม่เยอะนะครับผมมาฉีดแป๊บหนึ่งให้ดูนะครับก็จะเอาสายนี้ หัวเนี่ยจุ่มลงน้ำนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับโอเคครับทุกคนก็ตอนนี้ก็ประกอบปืนเรียบร้อยนะครับใส่แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ต่อนี่เข้าแล้วครับแล้วก็ใส่เป็นหัวกระจายนะ ผมขอเรียกหัวกระจายแล้วกันนะครับ แล้วก็สายยางตัวนี้ก็จะจุ่มลงน้ำนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวดูก่อน จุ่มลงไปแบบนี้เลยนะครับ ก็ถังก็ต้องทำความสะอาดก่อนนะ ฮึบโอเค ใส่เรียบร้อยนะครับ นี่ก็ลองกดปืนดูนะครับ น้ำยังไม่มาอ๋อมาแล้ว โอ้แรงอยู่นะ ดูครับ เนี่ยผมน้ำใส่ถังแล้วก็เอาสายจุ่มลงไปนะครับ แล้วก็ดูที่ปืนนะครับ เอาเรื่องเอาเรื่อง ก็ถือว่าแรงระดับหนึ่งนะทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอตั้งกล้องก่อน โอเคผม ตั้งกล้องไว้แบบนี้แล้วกัน โอ้ได้การแบบนี้ นี่ครับทุกคนดู โอ้แรงเอาเรื่องนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับทุกคนนะ โอ้โห ดีเกินคาดครับดีเกินคาดครับ เนี่ยโคลนนี่ออกเลย เนี่ยดูโคลนตรงนี้ก่อน โอ้ ได้การครับแบบนี้ นี่ครับดูออกไหม เกลี้ยงเลยครับ ดูครับ จากมีโคลนนะไม่มีโคลนนะแรงระดับหนึ่งนะทุกคนนะบอกเลย เดี๋ยวทำเป็นเล่นนะครับโอเคเดี๋ยวดูตรงโคลนนี่อีกนะครับ โอ้เอาเรื่องเลยสะอาดเอี่ยมเลย ไม่ต้องเข้าล้างอัดฉีดแล้วมั้งแบบนี้ทุกคนดูเดี๋ยวผมฉีดฝุ่นตรงนี้ให้ดูนะครับบันไดรถนะครับ โอ้เอาเรื่องนะครับเอาเรื่อง แรงอยู่ทุกคน <laughs> คุ้มเกินคุ้มครับ นี่เดี๋ยวดูหน้ารถก่อน โอ้สามารถล้างคราบแบบพวกแมลงได้นะครับ ก็โอเคนะครับทุกคนสำหรับปืนฉีดน้ำแรงดันนะครับผมเอาไว้สำหรับล้างรถมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์ก็ได้นะครับผมนะ ก็โหถือว่าคุ้มนะมันแรงดีนะครับ ทำเป็นเล่นไปแรงเลยล่ะครับ นะ ผมขับรถมาจากบ้านตอนปีใหม่ยังไม่ได้ล้างเลยครับเนี่ย ยังไม่ได้ล้างนะโคลนมันติดฝังนะฉีดออกเลยนะครับ ก็ ทำงานไปสักพักนะ ไม่มีความร้อนเลยนะผมนะไม่ร้อนไม่อะไรเลยนะครับ ก็ถือว่าผ่านนะโอเคนะครับ ถ้าใครสนใจสั่งซื้อนะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเนาะไปกดสั่งซื้อได้เลยนะผมนะสำหรับคลิปนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนนะครับ Lazada 2 วันที่2เดือน2นะผมนะสวัสดีครับ